ความร้อนแรงของหุ้นคิสมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเตรียมแผนตั้งรับครึ่งปีหลัง หลังภาครัฐเร่งฉีดวัคซีน รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรูปแบบต่างๆ
อิป้าหามาเล่า ล้วงลึกทุกการลงทุน หุ้นและกองทุนรวม ในหลากหลายประเด็นที่เข้าใจง่าย ฟังสบายสบาย ฉบับอิป้าหามาเล่า
มาแล้วค่ะ อีป้าหามาเล่า วันนี้คิสมีความคืบหน้าด้านการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังมาฝากกันนะคะ โดยนางวรวรรณชัยกำเนิด ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโลจูคิสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน หรือคิส โดยบริษัทประเมินว่า แม้ในช่วงครึ่งปีแรก ตลาดอาจดูซบเซา จากกำลังซื้อหดตัว แต่หลังจากรัฐบาลเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ และเตรียมแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศของจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ คาดว่าหากแผนการฉีดวัคซีนและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นไปตามที่กำหนด น่าจะเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังได้อย่างชัดเจนค่ะ และยังส่งผลให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภค และบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยน่าจะดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุดนับเป็นก้าวสำคัญของคิสและ GMM อีกครั้งนะคะ หลังจากที่บริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน หรือ GMM ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เข้าซื้อหุ้นบริษัทโลจูคิสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผ่านกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิม โดยนางปิยวดีสอนสิงห์ถือหุ้นจำนวน 59.94 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นไม่เกินร้อยละ 9.99 ของหุ้นทั้งหมดของคิส ในราคาเดียวกับที่เสนอขาย IPO ราคา 9 บาทต่อหุ้น ตามที่ได้เคยระบุไว้ในหนังสือชี้ชวน รวมมูลค่าประมาณ 539.46 ล้านบาท เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นางปิยวดีสอนสิงห์ถือหุ้นอยู่จำนวนทั้งสิ้น 127.69 ล้านหุ้น หรือคิดเป็น 21.28% ความร่วมมือระหว่างคิดกับ GMM เป็นไปตามข้อตกลง โดยบริษัทได้ร่วมทุนกับบริษัทโอช้อปปิ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ GMM จัดตั้งโดยบริษัท O2 Kiss จำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจมีเดียคอมเมิร์ซ ซึ่งการเข้ามาถือหุ้น GMM ครั้งนี้ทำให้ผสานจุดแข็งของ KISS และ GMM O Shopping ทั้งการพัฒนานวัตกรรม การสร้างแบรนด์ การทำการตลาด และการดำเนินกลยุทธ์อินฟลูเอนเซอร์ผ่านศิลปินที่มีชื่อเสียง ภายในเครือข่ายสื่อบันเทิงอย่างกว้างขวางค่ะ และมีช่องทางการจำหน่ายผ่านทีวีโฮมช้อปปิ้งของโอช้อปปิ้งจะช่วยเสริมศักยภาพธุรกิจ รองรับธุรกิจความงามและสุขภาพ ที่คาดว่าจะฟื้นตัวในครึ่งปีหลัง ซึ่งจะสามารถผลักดันให้เกิดการเติบโตเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่มีการฉีดวัคซีนกันไปแล้วนั้น เศรษฐกิจจะมีการปรับฟื้นคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนกันค่ะ ส่วนวันนี้อีป้าหามาเล่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ